สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ จากหัวกันมาครับกับคุณปู่ บี สี่ นะครับตอนนี้ก็เอ่อ มาวิ่ง test นะครับวิ่ง test ระยะทางไปกลับก็ประมาณสองร้อยกิโลนะครับ มาเจอกับพายุฝนด้วยนะตอนนี้ก็นี่นะครับ เอ๊ด้านหน้ารถ จะไปเยี่ยมพี่แสบซะหน่อยนะครับอำเภอตะการพืชผลนะครับแล้วก็จะขับวนล่นวนเล่นวนอะไรไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไมค์ขาดไปเรียบร้อยนะครับสายไมค์วิ่งอัดยาวเมื่อกี้ปัดนะครับเกไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวไปดูเช็คสายไมค์อีกทีหนึ่ง run วิ่ง run นะครับวิ่ง run ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลนะครับก็ต้อง เอ่อทำเสร็จนะครับคันนี้ overhaul เครื่องช่วงล่างสีนะครับภายนอกนะภายในเดี๋ยวลูกค้าเอาไปบิวเองนะครับเอาไปบิวเอง เสียงอาจจะดังนะฮะ ก็เหลือเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บเบาะนะหุ้มเบาะใหม่อะไรใหม่นะครับ แล้วก็ภายนงภายในก็ทำให้มันดูสะอาดสะอ้านดูโล่งๆไปนะครับด้านหลังก็นี่อุปกรณ์ตกปลาผมเพียบเลย นะตอนนี้เดี๋ยวเราไปตกปลากันว้านะครับ ก็ขออนุญาตนะ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปชมภายนอกกันนะครับเดี๋ยวผมจอดรถก่อนนะหาที่จอดรถอาจจะไปถึงพี่แสบก็ได้นะครับบ้านพี่แสบร้านพี่แสบอยู่ที่อำเภอตะการนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะไปชมกันครับ
ระหว่างนะครับระหว่างรอ ระหว่าง test รถนะครับก็ ยาวๆร้อยกิโลนะเมื่อกี้วิ่งมานะครับก็ วนมาหาบ่อตกปลา <laughs> นี่นะครับพี่แสบ กำลังตกอยู่นะครับมาลองดูบ่อใหม่นะครับบ่อไม่เคยมานะแต่ก็จื้นเจือหน่อยนะครับจื้นเจือหน่อย นี่นะฮะ นี่
เป็นตาหาขี้กระเดือนง่าย
แมนอยู่ดอก มาขี่กระเดือนเนาะ ก็บ่ออยู่ใกล้ตัวเมืองครับผมวิ่งไป ไปกับตะการนะก็เท่าไหร่ว่าหกสิบแปดสิบโลได้เนาะ ได้ไหมพี่แสบร้อยไหมไปกลับ
ไปกับลอยแล้ว
ไปกลับร้อยนะครับ
ลอยกลัวแล้ว
ร้อยก็เมื่อกี้วิ่งอัดมาไม่ผมมันขาดมันพี่แสบวิ่งตามท้ายมันเท่าไหร่นะร้อยใช่ไหมแปดสิบ
แปดสิบเก้าสิบ
เก้าสิบร้อยประมาณนี้ เออนะครับก็ความร้อนปกตินะครับแต่เครื่องดังชิบหายเลย <laughs> เอกลักษณ์ของ isuzu เขานะฮะ เป็นมาตรฐาน ก็ กำลังพัดพอดีอยู่ดิ นี่ครับมีข้าวมาแล้วนะครับสั่งข้าวกินนะครับข้าวเช้านะ โอ้ อึบอ่ะเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับเดี๋ยว test รถกันด้วยนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็กลับจากบ่อตกปลาแล้วนะครับได้ปลามาตัวหนึ่ง <laughs> ข้างหลังนะครับเป็นปลานิลตัว ปลานินโบนะครับไซส์โลสี่นะครับโลสี่ตัวเบลเริ่มเลยนะตัวเบลเริ่มเลยแล้วก็ test ตอนนี้ก็วิ่งความเร็วนะครับจับ จี พี เอส ก็ประมาณเก้าสิบร้อยนะครับ ซึ่งอัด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 วิ่งอัดอย่างเดียวนะตอนนี้ไม่มีแบบค่อยๆหยอดไม่หยอดเลยนะครับ ก็ถือว่าความร้อนปกตินะความร้อนปกติแล้ว รันได้นะ แล้วก็ เครื่องยนต์ผ่านช่วงล่างมีดังกิ๊กๆก๊อกๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องวันจันทร์ต้องเอ่อไล่เก็บนะครับไล่เก็บเสียงนิดๆหน่อยๆมันไม่ได้กิ๊กๆก๊อกๆหรอกมันมันก็แน่นดีอยู่เนี่ย ตอนนี้ตกลงตรงหลุมเนี่ยกุ๊กกับกุ๊กกับนะครับแต่ว่าเวลาเจอหลุมใหญ่ๆอ่ะหลุมหนักๆตึ้งแล้วมัน เหมือนมันอะไรมันสะเทือนนะครับมันสะเทือนถึง เท้านะครับเท้ากึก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 เฉยๆนะแต่ว่าก็ไม่มีผลอะไรนะครับพวงมาลัยแน่นเพราะว่าคันนี้ขึ้น ขึ้น power ใหม่นะครับขึ้น power ใหม่วิ่งสบายๆความร้อนนิ่งๆนะครับแต่ผมก็ขับสบายแอร์เย็นฉ่ำนะครับแต่ว่าฟิล์มไม่มีนะครับแดดจะจัดก็เอาเรื่องอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าเย็นนะอากาศเย็นแอร์นี่แอร์หนาวเลยแหละนะครับแอร์หนาวเลยแหละนะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันดีกว่านะครับก็จะถึงบ้านแล้วนะครับโอเคครับ
เอาครับตอนนี้ก็มาถึงที่อู่แล้วนะครับนี่คันนี้ คุณปู่ บี สี่ นะครับก็อาทิตย์หน้าส่งมอบนะครับเดี๋ยวผมก็ไล่เก็บต่างๆนะไล่เก็บตอนนี้ล้างทำความสะอาดเก็บซีลต่างๆซีลพวกไอ้เนี่ยด้วยหน้าต่างเนี่ยครับแล้วก็ด้านหน้านะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆเนาะอย่างอย่างที่บอกไปนะครับตอนขับรถไปแล้วก็ เดี๋ยวเราเช็คช่วงล่างเช็คไล่เยิ้มเครื่องนะครับดูซึมน้ำมันมีอะไรซึมไหม ดูระบบนงระบบน้ำมันพรุ่งนี้เขาเช็คดูทีเขาไปเปิดตอนนี้เราฟู่ขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหุ้มเบาะนะ ใส่ลงใส่แหลกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคันนี้อ๋ออันนี้สามารถนั่งข้างบนได้นะ ขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งเนี่ยผมทำเป็นพักไว้นะครับนั่งหย่อนขาแล้วขับตามทะเลตามชายหาดโอ้แจ๋วแจ๋วข้างหน้าและหลังหรือจะโมวางวางถังน้ำก็ได้นะครับถังน้ำให้มันไม่สูงมากไงเพราะว่าเราเอาโหลดลงมันก็ดูมันก็ไม่สูงมากไง ก็ว่ากันเขาทำข้อขึ้นมาเสริมเข้าไปอีกก็ว่ากันไปนะครับภายในนี่ <laughs> ภายในทำโล่งนะครับ นี่เห็นไหมภายในโล่งโจ้งเลยเพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปบิ้วใหม่อีกทีหนึ่งนะครับฝาตรงฝาท้ายสวยๆเลยโอ้โห นะ นี่ เห็นไหมครับซุ้มลงซุ้มล้อสวยๆคันนี้สวยอยู่นะครับมีน้ำแอร์หยดนี่น้ำแอร์ <laughs> เดี๋ยวต้องไปแก้ไปส่งไปร้านแอร์แก้ก่อนนะครับแก้แอร์นะมันหยดติ้งๆเลยมันเย็นเกินอ่ะอากาศมันชื้นนะครับ อากาศมันชื้นระบบเบรกช่วงเครื่องช่วงล่างโอเคเลยนะครับแต่ว่าแรงไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมต้องปรับไฟค่าไฟของไอ้ปั๊มดีเซลอะ ปั๊มโซล่าเนี่ยให้มันแก่ขึ้นหน่อยนะครับจะได้มีแรงต้นแรง torque ต้นออกมาเยอะๆนะครับ นี่ คุณปู บี สี่ นะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะ เหลือล้างนะครับเหลือล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดต่างๆนิดๆหน่อยๆก็ส่งมอบได้แล้วนะ อ๋อ ครั้งแรกตกใจนะวิ่งทางตอนไปหาพี่แสบเนี่ยที่อำเภอตะการเนี่ย <laughs> มันดีดหินนะครับดีดหินในซุ้มล้อมันไม่มีตัวซับเสียงไงซุ้มล้อหลังปังปังเสียงหาอะไรวะเสียงอะไรวะ <laughs> ก็ปกตินะครับจอดรถมาดูก็ปกตินะครับความลงความร้อนปกติเลยนิ่งๆนะครับความร้อนนิ่งๆตอนแรกความร้อนไม่ขึ้นนะครับออกจากอู่ไปผมก็จอดรถข้างทางจอดดูว่าทำไมมันไม่ขึ้นสรุปว่าปลั๊กหลุด <laughs> ก็จะปกติแล้วนะครับตอนนี้ปกติแล้วคันนี้สวยงามนะคุณปู่ บี สี่ นะครับ บี สี่ ว้าววิบวับวิบวับตาหวาน เป็นตาหวานนะครับเดี๋ยวโลโก้มาใส่นี่ <laughs> เกือบลืมไปไหมเดี๋ยวโลโก้ isuzu หาโลโก้ isuzu เล็กๆมาใส่ก็จบเรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยสวยงามตัวนี้เป็นกระจก ภายใน เดี๋ยวชมภายในกันก่อนเนาะ นี่ครับประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับ Limited Edition อีกแล้วครับท่านนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้กำมะหยี่จากโรงงานนะไม่ใช่กำมะหยี่เรามาทำเองนะครับกำมะหยี่ลายมาโรงงานแล้วก็เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นสีไข่ไอ้สีครีมสีอะไรวะสีเทาผมก็เลยทำเป็น super custom แดงทั้งหมดเลยนะครับภายในเป็นแดงทั้งหมดเลยแล้วก็เอกลักษณ์ปุ๊บปั๊บก็จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะครับเขียวพาสเทลคัดเกียร์กับคอไม่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเบาะนี่เดี๋ยวต้องไปหุ้ม นะเป็นหุ้มเป็นโทนโทนแดงนะครับเป็นโทนแดง custom นะครับ นี่ ประมาณนี้ สมรรถนะโอเคพวงมาลัยนิ่งๆนะครับพวงมาลัยนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นยังไง เอ่อนี่แผงแอร์สวยๆนะครับเห็นไหมเอ่ยแผงแอร์ใหม่นะแผงแอร์ใหม่นี่นี่ต้องเห็นด้านข้างอันนี้มันอันนี้มันเป็น บังลมแอร์นะครับให้ดักลมแอร์นี่เห็นไหมแผงแอร์ก็ใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับ นะกิบกิบ กิบกลิบกิบกลิบอันนี้คาบพวกยาขัดนะครับ ขัดสีขัดงงขัดเงาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละนะ ก็เหลือแต่ เก็บงานรายละเอียดต่างๆแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์ไม่แน่วันวันพุธวันพุธเบาะเบอร์อะไรเสร็จผมต้องขับไปที่ขนส่งนะครับไปโอนให้ลูกค้าลูกค้าบอกโอนให้หน่อยนะจากการโอนรถโอนอะไรให้เลยนะครับคันนี้เป็น บี สี่ เนี่ยลูกค้า ซื้อรถนะครับซื้อรถเองแล้วก็ ส่งสไลด์มานะครับสไลด์มาคันนี้ อ่าก็สภาพสวยอยู่นะสวยอยู่คันนี้สวยอยู่นะครับแต่ว่าเครื่อง ลื้อออกมาเนี่ยโอ้โหไปหมดเลยนะครับคันนี้ตีปอกตีอะไรใหม่หมดเลยนะ ก็จบแล้วนะครับจบแล้วคันนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ก็ แอล สามร้อย นะครับเดี๋ยวรอคิวทำแต่งไปเรื่อยๆนะครับเจ้าของรถอยู่อเมริกา เอ่อของแต่งแกเยอะมากนะครับ <laughs> ทั้งทั้งอะไรก็ตรงก็อู้เยอะแยะเลยแกสั่ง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 มานะครับคันนี้ แอล สามร้อย แล้วก็คุณปูนี่นะครับของผมลูกรักนะครับลูกรักตอนนี้ก็ใส่วินหน้าไปเรียบร้อยนะครับสอง ที เจ เอ็ม เนี่ยทำถาดทำอะไรขึ้นมาสวยงามขายนะขาย นะโปรโมชั่นเดี๋ยวทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สามแสน กลางๆนะแต่แรกผมตั้งราคาสูงไปอ้าวลดลงมานะครับเมียบอกให้ขายนะครับทำไมต้องขายทำไมผมถึงขายคันนี้นะครับบอกอย่างนี้ว่าเออผมเป็นคนชอบแต่งรถนะครับต้องบอกอย่างนี้นะแต่งรถแล้วผมเป็นคนที่หารถได้ง่ายอยู่แล้วผมเป็นพ่อค้าเอาง่ายๆพ่อค้ามันก็หารถได้ง่ายแล้วชอบแต่งรถใช่ไหมพอมันไม่มีอะไรจะแต่งแล้วเนี่ยมันก็หมดสุดแล้วไงผมก็ต้องหารถคันใหม่มาแต่งบอกกันตรงๆนะครับคันนี้ภายในผมก็จะทำคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับภายในก็อย่างคลิปที่แล้วนะคันนี้ก็เป็น super custom coil spring coil spring นะครับเครื่อง หนึ่ง เค แซด เกียร์ธรรมดานะครับเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะมี winch นง winch หน้าใช้งานได้ปกตินะครับเพิ่งใส่เข้าไป winch นี้ก็ สามหมื่น กว่านะครับเป็นตัวท็อปสุดของ เก้าพันห้าร้อย ปอนด์นะครับเป็น torque high torque นะครับตัวนี้ สามหมื่น กว่าบาทอะนะครับใส่เข้าไปนะ อยากได้ จะซื้อพร้อม winch หรือจะไม่พร้อม winch ก็ว่ากันมานะครับไม่มีปัญหา นี่นะครับคันนี้มา เดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีนึงเดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงอันนี้ นี่นะครับ หัวจรวดหลังคาสูงตัวนอกคอยสปริงนะ นะนิ่งๆเลยนะครับติดตรงไหนก็ดึงตรงนั้นนะสไลด์นะครับไม่ไม่ได้ทำขับสี่นะสเต็ปขับสี่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับใครอยากได้ขับสี่ก็บอกมาได้นะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้เป็นขับสองเกียร์ออโต้หรือจะเป็นขับสองเกียร์ออโต้ก็ว่ากันมานะครับไม่มีปัญหานะครับสามารถทำให้ได้นะครับ เค แซด มันมีเกียร์ออโต้รองรับอยู่แล้วนะ ก็เพิ่มตังเข้าไป turn เกียร์เก่าแล้วเพิ่มตังเข้าไปมันก็ไม่กี่บาทหรอกประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนี่แหละประมาณนี้นะครับก็ อ่าถ้าลูกค้าอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยผมก็จะส่งให้ทีมงานที่กรุงเทพทำเกียร์ให้นะครับใส่เกียร์ออโต้ออโต้ให้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำที่นู่นได้เลยผมก็จะโอนไปทางนู้นเลยนะครับเนาะมาคันนี้ สวยๆนะครับ ขับโคตรดีนะครับพวงมาลัยนิ่งนะครับจะมีฟรีนิดนึงนะครับฟรีนึงเดี๋ยวจะต้องต้องปรับให้มันหนืด ปรับกระปุกพวงมาลัยให้มันหนืดนะครับ มันหนืดมันจะฟรีน้อยนะครับแต่ถ้าอยากให้มันเบามันจะฟรีเยอะนะครับเป็นธรรมชาติของรถรุ่นเก่านะก็หนืดหน่อยนะครับนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับหนักนะพวงมาลัยก็เดี๋ยวจะปรับให้มันหนืดให้ฟรีมันน้อยลงนะครับ ล้อเป็นล้อขอบสิบห้านะครับ ยาง เอ่อสองสองห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะครับก็ปาดซุ้มนะคันนี้ปาดซุ้มออกนะครับปาดซุ้มออกแล้วก็ตีโป่งออกมานิดนึง น้ำก็ดูสวยงามเห็นไหมเห็นโป่งไหมครับนี่นี่นี่มีสันมีสันมีเหลี่ยมมีสัน body มันจะด้านหน้ากับด้านท้ายมันจะตรงๆเลยไงผมก็ใส่เหลี่ยมใส่สันเข้าไปเห็นไหม มันก็เลยดูดูบึกบึนขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ สวยงามสวยงามพี่บับชิบบับ แจ๋วแจ๋วนะครับ นี่บันไดยังไม่ได้ใส่บันไดยังไม่ได้ใส่นะครับ หน้าสวยๆเลยนะ ประมาณนี้กันแล้วกัน นี่ คุณปู่ บี สาม นะครับอาทิตย์หน้าส่งมอบนะฮะก็วันนี้วันที่ สิบแปด กันยานะครับก็ภายในอาทิตย์หน้านะน่าจะไม่เกิน ยี่สิบห้า นะน่าจะจบนะครับคันนี้ ก็ส่งมอบได้แล้วนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ep นี้นะครับการ test รถนะครับเพราะว่า horn เครื่องมาใหม่คันนี้ overhaul เครื่องทั้งหมดเลยนะครับนับหนึ่งเครื่องใหม่นับหนึ่งช่วงล่างใหม่นะครับแล้วก็นับหนึ่งแอร์ใหม่นะแล้วก็สีทำภายนอกนะครับปะผุภายนอกดามเอ่อดามเวลาขึ้นลิฟต์นะครับ body เนี่ยมันจะ body เวลาเรา ขึ้นลิฟต์เนี่ยตรงนี้มันจะชอบบุบนะครับมันจะชอบบุบนะครับก็ดามให้เรียบร้อยหน้าหลังนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้หลายท่านถามว่าทำเครื่องทำช่วงล่างหมดประมาณเท่าไหร่เตรียมไว้เลยครับค่านับหนึ่งใหม่ก็ไม่เกินแสนนะครับไม่เกินแสนนะประมาณนี้คือไล่ไล่แบบเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยก็ คร่าวๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดู ep ต่อๆไปนะก็คันนี้ น่าจะเป็น ep อีก ep หนึ่งนะครับในการส่งมอบรถนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย